อ่ามาง่ายอ่ะโบนี่มังอ่ะ มังอ่ะเดี๋ยวขาดอง อ้าว เดี๋ยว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 ส่งให้ด้วยส่งให้ด้วยเอาหมดครบองค์แล้วเอ้ย
ญาติโยมตั้งใจตั้งใจใส่ทุกองค์นะ
อาจารย์อาจารย์
นะสวัสดียามเช้า
อาจารย์อาจารย์นี่มนต์ค่ะอาจารย์นี่มนต์ค่ะ
สวัสดียามเช้านะครับแฟนเพจนะวันนี้มาเจอวันที่ ห้าของการเดินธุดงค์ของพระอาจารย์นะคะหรือว่าหลวงตาบุญชื่นนั่นเอง นะคะวันนี้ก็ผมก็ยังอยู่ที่วัดอยู่นะคะวัดบางเนียง นะคะ อ่า นะครับผมตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงานะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะญาติธรรมยามเช้าวันนี้วันอังวันอังคารแล้วนะเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนะฮะ อ่าเวลาไม่เคยคอยใคร นะก็อย่างที่เราทำบุญนะอย่ารอเวลาครับทำบุญต้องทำ นะฮะบุญเท่านั้นที่จะไปกับเราเท่านั้นนะคะพระอาจารย์บอกนะทำความดี นะ ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้คนเห็นใครลำบากนี่นะฮะดีฮะ เราก็ช่วยกันนะคะสวัสดียามเช้าด้วยนะทุกท่านทุกคนแฟนเพจ เสียงชัดหรือเปล่าภาพชัดหรือเปล่านะคะวันนี้หลวงตาก็มีเมตตาได้มา ให้ญาติโยมนะคะมาร่วมทำบุญตักบาตรนะนี่ ยามเช้าแบบนี้เลยทักทายกันนะครับ กดไลค์กดแชร์นะ ในช่วงที่หนึ่งในช่วงที่หนึ่งวันนี้มาไลฟ์สดในช่วงที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวช่วงที่สองนี่จะเดินธุดงค์กับพระอาจารย์นะคะมุ่งหน้าสู่ตะกั่วป่าต่อไปนะครับ ทักทายยามเช้านะครับแฟนเพจทุกท่านทุกคนที่ใครยังไม่ตื่นนอนนะตื่นนอนแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่
แม่รู้
นะครับ อ่า อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับพี่น้องชาวพังงา ชาวแฟนเพจสวัสดียามเช้านะครับ ตื่นกันหรือยังครับอ่าพี่ๆสายบุญก็น่าจะตื่นกันแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยทีเดียวนะครับ ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยไม่ยืนบนรองเท้านะไม่ยืนบนรองเท้าทุกคนห้ามยืนบนรองเท้าก็ถือว่าไม่ได้บุญอะไรเลยนะ เราต้องถอดเราต้องเป็นเดินเท้าเปล่าเหมือนพระอาจารย์เห็นไหมฮะ พระอาจารย์ไม่กลัวเปื้อนนะเราก็อย่าไปกลัวเปื้อนด้วยฮะ ชื่อเต็มๆนี่ชื่อวัดว่า วัดพนัสนิคมนะชื่อเต็มๆของวัดนี้นะแต่ที่นี่ก็จะเรียกว่าวัดบางเนียงนะอ่าชื่อเต็มๆนี่นะ โบสถ์อยู่ข้างหน้าเราเลยนี่ฮะชื่อนี้เลยนะชื่อเต็มๆของวัดนะครับเนี่ยให้ดูใกล้ๆก่อน นะฮะ นี่ฮะวัดพนานิคมนะบางเนียงนะคะเห็นชัดหรือเปล่าครับวัดนี้ก็สวยนะสวยนี่ฮะสีทองอลามเลยทีเดียว นะคะ อ่าแล้วเมื่อคืนนี้โอ้โหดาวเต็มท้องฟ้าเลยแล้วเมื่อคืนนี้ใครสังเกตไหมฮะ อ่าพระจันทร์ เอ่อทรงกฎ โอ้โหสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะฮะใครถ่ายรูปมาแล้วก็ช่วยมาให้ดูหน่อยนะครับแฟนเพจ สวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนด้วยนะครับเสียงชัดหรือเปล่าภาพชัดหรือเปล่านะคะมาได้เลยฮะวันนี้
อ้าวโอ้โหไปแซงเสื้อกันมากันแล้ว
นี่นะคะ
โอ้
สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับใครเข้ามาชมก็กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะ วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ อ่าพังงาอยู่นะนี่จำวัดเมื่อคืนหลวงตาจำวัดที่นี่ผมก็ มานอนที่นี่ด้วยนะคะ อ่าตั้งใจไว้แล้วว่าจะแฟนเพจขอเข้ามาบอกว่าไม่ไม่ไลฟ์สดในช่วงธรรมะหรออ้าวนี่นะผมก็จัดให้แล้วนะครับแฟนเพจ อ่า แฟนเพจรักผมก็รักแฟนเพจทุกคนเลยนะฮะ อ่า กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เลยนะฮะบุญใหญ่บุญใหญ่ วันนี้นะฮะ ไม่ไม่ได้จำวัดนี้แล้วเดี๋ยวไปตะกั่วป่าต่อนะฮะ จ้าเดินธุดงค์ต่อครับ เดินต่อเลยเดี๋ยวพระอาจารย์ สันเสร็จภารกิจเสร็จก็เดินออกจากวัด เลยนะคะเดินธุดงค์ต่อเลยไปมุ่งสู่จังหวัดพังงาต่อไปเออไม่ใช่มุ่งสู่ที่พังงาต่อไปจังหวัดพังงาไม่มีฮะ เฮ้ยจังหวัดพังงามีมุ่งสู่ตะกั่วป่าอ้าวพูดไปพูดไปบนไม่บนมา <laughs> เดี๋ยวแฟนเพจงง มุ่งสู่ตะกั่วป่าผู้หญิงครับขอนั่งถ่ายรูปนะคะอย่ายืนค้ำหัวอาจารย์นะครับไม่ดีนะคะให้นั่งถ่ายรูปนะครับ อ่า อ่าไม่ดีนะคะ อ่านี่ฮะก็มีญาติธรรมนี่มาตั้งแต่เช้าเลยนะฮะอ่า
นี่ตื่นตั้งแต่ตีสาม
โอ้โหตื่นตั้งแต่กี่โมงนะ
ตีสาม
ตีสามแล้วฮะ <laughs> นี่ฮะ พระอริยสงฆ์มาถึงที่พังงาแล้วนะคะถือว่าเป็นบุญวาสนาบุญกุศลเลยนะบุญใหญ่ด้วยนะหลวงตาก็ มีเมตตานะฮะ
อยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
มาฮะมาฮะเดี๋ยวพี่ก็จะได้ใส่บาตรด้วย
เข้าเข้าในแถวเลยนะครับเดี๋ยวจะชนกับหลวงตานะครับ
เนี่ยคุณครูเอานี่เห็นไหมคุณครู
ไปต่อครับไปต่อฮะ เอานั่งเรียบร้อยนะเออยืนยืนยืนไม่ต้องนั่งยืนยืนยืนใส่บาตร อ่ายืนใส่บาตรยืนใส่บาตรถอดรองเท้าให้เรียบร้อย อ่า สวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนด้วยนะครับแฟนเพจที่เพิ่งเข้ามานะดูไลฟ์สดก็กดไลค์กดแชร์นะในช่วงที่หนึ่งนะครับกับผมยอดธงรายงานสดแล้วก็รายงานตัวกับแฟนเพจทุกท่านทุกคนนะครับระวังหลงตาสะดุดตรงนี้นะลูกพี่ปูนปูน อ่า นี่ครับบุญใหญ่ครับบุญใหญ่ครับมาแล้วบุญใหญ่ฮะ
แต่บาแต่พอแต่ไม่ต้อง
แตะพอ อ่า
แต่บา
ไก่ละหารซ้าย
อ่า
ปูตรงนี้
ระวังหลงหลงตา นะคะอ่า นี่นะคะ
ปัจจัย
ผู้หญิงผู้หญิงนั่งผู้หญิงนั่งถ่ายรูปนะ
ปัจจัยไม่เอานะครับ น้ำน้ำตั้งข้างนอกเลยครับเอาเอาน้ำ
อันนี้ฉายาใหม่นะ
ไว้ข้างนอกเลย
นันสองโล ผู้บอกสองโลอีกแล้ว
น้ำไม่เอาชนบาทแล้วก็วางไว้เลยนะครับ
อ่าไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบฮะอ่าหลวงตาไม่รีบไม่ต้องรีบนะ ใจเย็นๆครับนี่นะ อ่าตั้งใจดีๆนะหลวงตามาแล้วสวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนนะมุมไหนของประเทศไทยนะฮะอ่าวันนี้ก็ท่านกำลังรับชมไลฟ์สดของภูเก็ตสมาร์ทนิวช่วงเช้าๆนะฮะหลวงตาทำบุญตักบาตรที่วัดบางเนียง นะฮะ อ่าผู้คนผู้หญิงครับหลบเลยฮะอ่า ไม่ต้องไปถ่ายรูปชิดใกล้ขนาดนั้นนะครับผม อ่า นะครับสวัสดีแฟนเพจด้วยยามเช้านะฮะ
ตะกร้าหม้อข้างหลังก็ได้
ใช่แล้วครับใครที่ฟังธรรมเมื่อคืนนี้นะก็หลวงตาก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องนะคะธรรมะในช่วง สนธยายธรรมให้กับญาติธรรมนะถือว่าได้รับบุญกันไปเต็มๆแล้วก็แฟนเพจก็ได้รับฟังนะการบรรยายธรรมในช่วงเมื่อคืนนี้ก็นะได้ ยาวๆไปเลยนะครับนะ นี่นะครับ
น้ำแตะบาทเลยนะครับน้ำแตะบาทเลยครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับวันนี้ก็ในช่วงเช้าอากาศก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ แดดก็ไม่แดดครึ้มก็ไม่ครึ้มนะก็จะเป็นท้องฟ้าแบบนี้ฮะ อ่า
มันอึมครึม
มันอึ้มครึ้มนะฮะแล้วก็ <coughs> ต้องขอขอบคุณด้วยนะเจ้าหน้าที่จราจรมารอแต่เช้าเลยทีเดียวนะฮะนี่ นะสายตรวจจราจรของอ่าสภ อ่าสภอะไรฮะเดี๋ยวดูก่อน นะสภเขาหลักนะฮะ อ่านี่ฮะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนี่เจ้าหน้าที่สภเขาหลักนะฮะได้มา อ่าบริการเส้นทางการจราจรนะครับขอบพระคุณมากนะก็ทุกท่านทุกคนนะฮะ เนี่ยอาจารย์ใส่บาตรเสร็จแล้วฉันเสร็จแล้วก็ค่อยมายืนรอต้อนรับนะอ่า ออกจากวัดประมาณคร่าวๆเจ็ดโมงครึ่งคร่าวๆนะเจ็ดโมงครึ่งหลังสันเสร็จสันเสร็จเรียบร้อยภารกิจแล้วก็จะมุ่งหน้าสู่ตะกั่วป่าต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามในช่วงแรกนะในช่วงแรกนะครับขอบพระคุณมากเดี๋ยวก็ หลังพระอาจารย์เสร็จภารกิจในช่วงแรกแล้วก็จะไลฟ์สดช่วงที่สองต่อไปนะครับ นั่งให้เรียบร้อยครับถ่ายรูปนั่งให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้หญิงนะคะ อ่า อ่า นี่ละ มาสวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับยามเช้าแบบนี้ก็อากาศดีมากๆเลย นะนี่
หมดแล้วครับผม
อ่าเนี่ย เดี๋ยวจะให้หลวงเอ่อหลวงตาเอ่อป๊อกป๊อกนี่เดี๋ยวก็ค่อยเสร็จภารกิจการ ฉันของหลวงตาแล้วก็ต่อแถวเลยนะอ่า รอรอสักครู่นะ
เดี๋ยวเราพี่พี่ขอน้ำให้ท่าน
จ้าแล้วก็ออก อืมนะคะรอสักครู่นะหลังจากหลวงตาเสร็จภารกิจแล้วในช่วงเช้านะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนด้วยนะในช่วงที่หนึ่งนะครับก็ได้มาไลฟ์สดนะในช่วงการที่หลวงตาได้มาเดินบิณฑบาตนะครับที่วัดบางเนียงแห่งนี้นะครับ อืม กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนด้วยนะที่ติดตามกันไลฟ์สดในช่วงเช้าแบบนี้นะครับก็ถือว่าบุญใหญ่กุศลใหญ่นะครับที่ญาติธรรมนะครับไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนก็แล้วแต่นะครับก็นะติดตามเพจของภูเก็ตสมาร์ทนิวโดยกับผมยอดธงรายงานสดอยู่ขณะนี้นะครับอ่ะขอบพระคุณมากในช่วงที่หนึ่งนะฮะแล้วไว้เจอกันในช่วงที่สองการเดินธุดงค์มุ่งหน้าสู่ตะกั่วป่าต่อไปนะครับวันนี้ทุกคนทุกท่านนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะในช่วงที่หนึ่งแล้วไว้เจอกันใหม่นะสวัสดีครับ ถอดหมวกครับพี่ถอดหมวกถอดรองเท้า
รองเท้าไม่ถอดไม่ได้ก็ได้
ขอบพระคุณแฟนเพจด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่ช่วงที่สองนะครับอนุโมทนาบุญนะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านทุกคนด้วยและขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำความดีนะพูดดีทำดีคิดดีนะคะช่วยเหลือสังคมเราก็จะเจอแต่สิ่งดีๆนะครับไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ นั่งลงดีๆครับถอดรองเท้านั่งลงดีๆครับใครยังไม่ใส่บาตรไม่ต้องรีบครับ อ่า อ่าตั้งอกตั้งใจดีๆนะคะ อ่า
ไปมาทางนี้กัน ไปนี้นะ ถอดหมวกด้วยครับถอดรองเท้าด้วยครับ
ไม่หลงตาม
เลยก็ได้ครับเพราะว่าเหลือไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเดินหิ้วได้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำข้างหลังนั่นนะ เฮ้ย น้ำนั่นก็
แตะบาตรแล้วก็เอาวางไว้เลยนะครับน้ำนะครับ
น้ำไม่ได้ใส่บาตรว่าใส่บาตร ครับใส่บาตรครับ ครับตั้งเลยตั้งเลยครับแต่หลวงตานะครับน้ำน้ำน้ำขอบใส่บาตรหลวงตานะครับน้ำแพ็คน้ำถวายหลวงตาเลยลูกต้นบาตรหลวงตาครับบาตรหลวงตาเลยครับ แม่นะครับ หลวงตานิมนต์นิมนต์ท่านนี้ด้วยนะครับ
ปู่ครับปู่ครับนิมนต์ก่อนครับ
ต่อข้างหน้าอย่าข้างหลังอย่าเดินข้างหลังครับผม มาฝั่งนี้นะครับไปฝั่งนี้
อยากเรียก อยากเรียก ขอ ให้คนขอเรื่อง
นี่เดี๋ยวไปนั่ง